ดูต้นนะครับ ขนาดเท่านิ้วก้อยแล้วนะครับ ผมจะใช้ 2577 แค่ 3 อาทิตย์แรกนะครับ ผสมกับ 2577 นะครับ
พี่น้องท่านใดนะครับสนใจที่ซื้อข้าวเหมานะครับอยากสนับสนุนช่องบ่าวโจ๊กตามฮอยอีสานนะครับสามารถสั่งซื้อข้าวเหมาได้นะครับตามแอดไลน์ต่างๆนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับข้าวเหมาของเฮาเป็นข้าวเหมาสดครับมีขายตลอดปีนะครับสั่งตรงและผลิตจากเกษตรกรนะครับสิส่งให้เฮาทุกเช้าใหม่สดเสมอนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับพบพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับผมบ่าวโจ๊กนะครับตามฮอยอีสานครับ มื้อนี้นะครับสิมาอัปเดต องุ่นนะครับปลูกได้2เดือนนะครับประมาณ 5-6 วันนะครับบอกสูตรปุ๋ยนะครับพร้อมกับจะบอกสูตรปุ๋ยในการใส่นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งองุ่นก่อนนะครับ ดูโคนต้นนะครับการอวบนะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ได้เบิ่งคลิปนะครับก็คือ พันธุ์คานิวาลนะครับ แล้วก็ S48 นะครับต้นพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งข้างนี้นะครับ ดูต้นนะครับ ขนาดเท่านิ้วก้อยแล้วนะครับ สูตรปุ๋ยที่ผมใส่นะครับก็คือผมจะใส่15 15 15นะครับ3ตัว2ส่วนนะครับ25 7 7 1ส่วนนะครับผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็หว่านรอบนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปให้เบิ่งนะครับว่าครับปุ๋ยของเฮานะครับก็จะเป็นสูตร15 15นะครับผสมกับ25 7 7นะครับ กะอัตราส่วนนะครับ15 15 2ส่วนนะครับ25 7 7 1ส่วนนะครับผมก็จะ ทำการใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่ามื้อนี้จะทำการหดน้ำแล้วนะครับ ใส่แค่ เกือบ1กำมือนะครับ ใส่รอบๆโคนนะครับ แล้วก็ฟางคลุม ต่อไปก็หดน้ำนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับเวลาหลังจากให้ ปุ๋ย นะครับองุ่นแล้วก็อย่าลืมรดน้ำตามนะครับ ผมจะใช้ 2577 แค่ 3 อาทิตย์แรกนะครับคือผมมีใส่น้อยๆ แต่ว่าใส่ดุนะครับใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆนะครับ ผมจะใส่อยู่3อาทิตย์25 77ผมใส่แต่อาทิตย์แรกนะครับปลูกได้อาทิตย์แรกผมก็ใส่เริ่มทยอยใส่นะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่บางๆนะครับหลังจากนั้นมานะครับทุกอาทิตย์ผมก็จะใส่25 77 25 7มา3อาทิตย์นะครับพอผ่านไปได้1เดือนปุ๊บผมจะเริ่มผสมเป็น15 15 15กับ25 77นะครับตั้งแต่เมื่อนั้นมาเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ใช้มา4อาทิตย์นะครับก็เท่าที่เห็นนะครับตอนนี้กำลังขึ้นข้างแล้วนะครับกำลังขึ้นข้างสวยงามนะครับ ทั้งเบิดนะครับทุกต้นนะครับ ได้ครับ อ๋อ ปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบผมจะใช้แค่เดือนละครั้งนะครับ เป็นสาหร่ายบวกกับธาตุรองนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ยาฆ่าแมลงนะครับ ผมจะเน้นนะครับ แมงกินใบนะครับ เพราะว่าผมเปิดโล่งนะครับ ผมจะฉีดกันแมงกินนูนนะครับ แล้วก็แมงกินใบนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ พ่นนะครับ พ่นใส่นะครับ ถ้าพี่น้องมีความสนใจนะครับ หรือว่าอยากสอบถามหยังนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ